โอ้ย คุณแพนนะฮะ แพน877แล้วกันเนาะ โอเครับแซบนะครับ หนูปวดท้องทุกเดือน เมื่อเขื่อนพัง ก็แปลว่า มันเป็น ธรรมชาติของเพศแม่เนาะ ลุงบอกว่าเป็น ระบบนิเวศวิทยา ของ nature ของคนที่เป็นเพศแม่ นะครับ นิเวศวิทยาประจำเดือนต้องมาต้องไปเนาะ แต่พอเวลามีประจำเดือนมาก็มาแค่ กระปิดกระปรอยแถมยังมีของแถมด้วยคือลิ่มเลือดว้าว ลุงคะ ลิ่มเลือด ลุงก็พยายามที่จะจินตภาพนะฮะ ลุงเชื่อมั่นในส่วนตัวนะว่าลุงจะรู้หมด ใน ห้วงแห่งจักรวาลหรือว่ามดลูกของฝ่ายแม่เพราะว่าลุง นอนอยู่ในตรงนั้นน่ะเกินกว่า8 เดือน นะลุงจะรู้หมดแน่นอน ก็เลยให้ ฉายาว่าเป็นห้วงแห่งจักรวาล สำหรับคนที่เป็นเพศแม่นะครับ ขอให้ภาคภูมิใจครับท่านเป็นเพศแม่คือท่านเป็นเจ้าของจักรวาลนี้นะ เป็นผู้ถือครองจักรวาลนี้จำให้แม่นภาษาลุง โอเคนะเพราะฉะนั้นทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังก็แปลว่าในจักรวาลนี้มันมีทั้งของดีแล้วก็ไม่ดี ที่มันพังออกมาก็คือมันสังเคราะห์ด้วยธรรมชาติมันเอง ทำให้ของไม่ดีออกมาจากตัว body คือร่างกายภายนอกภายในของตัวคุณ แพนรวมทั้งหลายๆท่านที่เป็นเพศแม่ทั้งโลกใบนี้ด้วยนะครับขอให้เข้าใจตรงกันในพอยต์นี้ เอาเถอะ เมื่อมันเป็นเลือดมาโดยทั่วไปก็ไปหาเขา เขาก็คือทางด้านการแพทย์ฝั่งตะวันตกเรียกว่าแผนปัจจุบัน ไปถึงก็ ลุงก็หลับตาพูด นะอย่าให้ลุงลืมตาพูดเลยเรื่องพวกนี้ คงไปขึ้นขาหยั่ง เสร็จแล้วก็ขูด นะ ขูดสิ่งที่มันตกค้าง มันก็เป็นกระปอยที่มันออกมาเป็นลิ่มเป็นลิ่มเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับว่า ให้มันออกมาโดยสะดวก เขาก็เลยพูดว่าขูดปากมดลูก หรือว่าขูดโพรงมดลูกนะครับขึ้นขาหยั่งเนาะ <laughs> โอ้ยดูไม่จืดเลยขึ้นขาหยั่ง อะลุงก็จินตนาการหรือว่าจินตภาพไปงั้นแหละ แต่ว่าเธอมาถึงนาทีนี้ ช่วยบอกหน่อยค่ะ คำว่าช่วยบอกก็คือเล่าให้ฟังแปลว่าแชร์ความเข้าใจแล้วนะ มันเป็นมาเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าจะให้ลุงช่วยเลยครับ ลุงช่วยก็ไม่มีอะไรถ้าอยู่ใกล้ลุงนะมันจะง่าย แต่นาทีนี้ มันคงเป็นไปได้ยากมากเพราะว่า มันถูกล็อกการเดินทาง โอเคนะ เราไม่ว่ากัน ทั้งหมดให้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามาเรียนรู้ด้วยกัน ในสิ่งที่ลุงมีพลังงานบริสุทธิ์จะรักษามนุษย์ หนึ่งนั้นก็คือทางคุณแพนที่เจาะจงมาหาลุงเนาะ โอเคฟังให้ดีนะครับ เอาหน้าต่อไปกันแล้วกันนะฟังตามคำบอกนะครับแล้วก็ทำไปตามคำบอกแล้วก็รอหวังผลในเดือนต่อๆไป ว่าเขาจะมา กระปิดกระปอยหรือว่ามาแบบสม่ำเสมอ เมื่อเวลามาแล้วความปวด 100% จะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นอนาคตนะที่ว่าเนี่ย แล้วก็เก็บรวบรวมเองนะครับตรงนั้นนะครับแล้วส่วนที่มันเป็นลิ่มๆออกมาเป็น นะมันลิ่มที่ว่านั้นมันคลี่มันคลายไหมนะครับ เริ่มต้นนะครับขอให้เข้าใจในสิ่งที่ลุงเราพูดถึงเนี่ย สุดๆของที่สุด ทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังมันก็เป็นระบบ ของสุริยะจักรวาลเห็นไหมไปรุ่นเลยไหมครับ <laughs> โอเคนะเอาเถอะ มันก็มีคำว่าดูดอัด ดูดผลัก ความกดความดันความชื้นหรือความร้อนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะขอให้เข้าใจนะฮะ ขอให้เข้าใจให้ได้ มันจะมี แรงดูดแรงผลัก นะ ในเรื่องของบรรยากาศ ตรงนี้สำคัญทีนี้เราจะอยู่ในชั้นบรรยากาศได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เราต้องปรับตัวเราขึ้นมาบูตบิว ในสิ่งที่เป็นตัวเราขึ้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการ ไม่มีทางเลือกอื่นครับท่าน รู้จักกับลุง อากาศเป็นยาน้ำเป็นยา อย่าไปไกลไปกว่านั้นเด็ดขาดนึกซะว่าลุงหงอกคืออากาศ ลุงหงอกคือน้ำ นะ ถึงมันจะเป็นไม่จริงจริงเป็นไปไม่ได้หรอก ก็แค่นึกมันไม่ได้สูญเสียหายแต่ประการใด เห็นไหม ถ้าอยากจะให้